โอ้โห นี่หามาให้อย่างแล้วอย่างสวยเลยนะครับ บนพื้นที่เกือบไร่ครึ่ง ขายอยู่ล้านแปดสุดยอดในราคาจับต้องได้ อ้าว นี่นี่เดี๋ยวพาไปดู อยู่ที่ไหน ราคานี้ซื้อได้จริงไหม ไปดูไปคุยกับพี่สาวใจดีกันอยู่ตรงนี้ ตามมาเลย โอ้ คุ้มค่าหนึ่งแปลงไปเลย กับกล้องก่อน สไตล์บ้านสวน ตามมา อ้าว นี่รั้วรอบขอบชิดมีบ่อน้ำด้วย อ้าว มีบ่อน้ำมีโรงจอดรถ มีบ้านร้อยกว่าตาราง ร้อยกว่าตารางเมตร อ่ะ บนพื้นที่ไร่ครึ่งพูดง่ายๆ ไปไปคุยกับพี่สาวใจดีกัน ครับพี่ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อ้าว พี่เดินเหยียบมาข้างหน้านิดนึงดีกว่าฮะอ่าจะได้เห็นสายน้ำสวยๆกัน พี่อะไรครับเนี่ยครับ
ซิล่าค่ะ
อะไรนะฮะ
ซิล่า
ลอลิง
จ้า
ไม้เอก
จ้า
สระอา
จ้า
อ้าวเรียกว่าพี่ล่าเอ๊ะนิดนึงพี่ล่า
จ้า
พี่ล่าเป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ย
อ่าจังหวัดอุดรค่ะ
อุดรอ๋อ โอเค
จ้า
โอ้ อุดรนี่เป็นจังหวัดที่ผมไปบ่อยมาก อำเภออะไรพี่
อำเภอบ้านดุงค่ะ
โอ้โห ยิ่งไปบ่อยเลย ผมไปคำชะโนดบ่อยมากแล้ว
<laughs>
พี่เดี๋ยวผมถามที่นึง ก่อนที่จะถามเข้าเรื่อง โอ้โห ที่เห็นเนี่ยรั้วรอบขอบชิดสี่ด้านเลยใช่ไหมครับ อยู่ในที่เราเริ่มหมดเลยใช่ไหมพี่
จ้า
อ่า ตรงเนี้ยผมถามนิดนึงก่อนที่ผมจะถามว่าอยู่ที่ไหนเนี่ย ตรงเนี้ยพี่ขายเท่าไหร่
ขายล้านแปดค่ะ
ล้านแปด
จ้า
โฉนดคุดแดงหรือเปล่า
ผู้แดงจ้า
มีบ้านหนึ่งหลัง
จ้า
นี่ มีศาลาหนึ่งศาลา แล้วก็มีอันนั้นโรงอะไรอะพี่
ลงจอดรถค่ะ
โรงจอดรถ โอ้โห รู้ละล้านแปดเอาประเด็นมาเลย ว่าแต่ตอนนี้พี่เราอยู่ที่ไหนกัน
อยู่อำเภอสรรตำบลเที่ยงแท้จ้า
ตำบลสันสันคบุรี
จ้า
อ่าอำเภอเที่ยงแท้
จ้าจังหวัดชัยนาท
จังหวัดชัยนาทอืม
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขออนุญาตนิดนึง อ่ะพี่ยืนตรงนั้นแหละ ผมจะได้ให้ดูรั้วรอบขอบชิดมีเพื่อนบ้านด้วย
จ้ามีจ้า
อ่า เนี่ยพี่เดินมากับผม อ่า บ่อน้ำนี่ลึกไหมครับ
ไม่ลึกค่ะสามเมตร
สามเมตร
จ้า
อ่ะ ผมรู้แล้วว่าพี่อยู่ตรงนี้อยู่สรรคบุรี อ่า ชัยนาท ตรงนี้มันอยู่ห่างจากตัวอำเภอสรรคบุรีไกลไหมพี่
ประมาณห้าจ้ะ
ห้า ห้ากิโล
จ้า
เอ่อ ถ้าไปตัวเข้าเขตก็สามกิโล
จ้า
ห้ากิโลนี่มาลงโรงพยาบาลแถวนั้นใช่ไหมพี่
จ้าจ้าจ้า
อ่า โอเคพี่ ทีเนี้ย เอ่อ ตรงเนี้ยปีห้าสี่น้ำท่วมไหมถามก่อนเลย
ไม่ท่วมค่ะ
ไม่ท่วม
จ้าไม่มีท่วมเลยค่ะ
อ่ะ ห้าสี่ก็ไม่เคยท่วมเพราะเป็นที่สูง
จ้า จ้า
อ่า บ้านนั่นเมื่อกี้ผมดูเนี่ยพี่คร่าวๆเนี่ยร้อยกว่าตารางเมตร
จ้า
กี่ห้องนอนพี่
สามห้องนอนสองห้องน้ำ
สามห้องนอน
จ้า
สองห้องน้ำ
จ้า
หนึ่งห้องครัว
จ้า
ครัวนอกครัวในมีหมด
จ้าคนนอกคนในแล้วก็
มีห้องโถงด้วย
มีห้องพระด้วยมีห้องพระ
อ่า โอ้มีห้องพระด้วย
จ้า
มีแอร์ไหมพี่
มีแอร์สามตัวสามห้องนอนแอร์สามตัว
อ่า โอ้ ผมถามพี่ก่อนที่จะดูอย่างละเอียดเนี่ย พี่ขายทำไม
อืม ก็จะกลับไปอยู่บ้าน
ที่บอกเมื่อกี้นะ
จ้า
บ้านดุงอะนะ
จ้าบ้านดุง
พี่ขายเพราะเหตุผลคือจะย้ายกลับไปอยู่อีสาน
จ้าไปอยู่กับลูกที่อีสาน
อืม ไม่เสียดายเหรอพี่
ก็เสียดายอยู่ <laughs> ห่างจากลูกไม่ได้เนาะอยากไปอยู่กับลูก
อ่ะโอเคครับพี่อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้ากันนิดนึงพี่โอ้โคตรคุ้มเลยแปลงนี้นะครับบ้านนี้สร้างนานหรือยังพี่
จ้า จ้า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  ปีก็กว่า
เนี่ยนะ
จ้า
อ่าโอเคปีกว่าๆพี่อย่าว่าบางนะอย่าอย่าว่าผมนะบางทีผมฟังภาษาอีสานเนี่ยผมต้องถามย้ำคือผมเป็นเป็นคนที่ไปอีสานบ่อยแต่ผมพูดไม่ค่อยได้
จ้า
ฟังนี่ก็ <laughs> ไม่แตกฉาน
<laughs>
พี่พาดูข้างหน้าก่อนทีถนนทางเข้าอะฮะ
จ้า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 
ทางนี้ก่อนพี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้อ่าทางเข้าก่อนนี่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 
จ้าจ้า จ้า
โอ้โห อันนี้ประตูรั้วนี่
จ้า
สิบล้อเข้าได้เลยไหม
ได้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 เข้าได้เลยจ้าสิบล้อ
กว้างมากเลยนะครับ อ่ะ ผมทวนนิดนึงพี่เดี๋ยวคุยได้เปื่อยแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้สาระ
จ้า จ้า
เมื่อกี้ผมจับพิกัดมาเนี่ยตรงนี้ไปอำเภอสรรคบุรีเนี่ยประมาณสามกิโล
จ้า
ไปโรงพยาบาลเนี่ยประมาณห้าไปตลาดประมาณสาม
จ้า จ้า
ไปชัยนาทเนี่ยประมาณสิบห้ากิโล
จ้า
ไปกรุงเทพเนี่ยก็ตีไว้สองชั่วโมง
จ้า
ก็ตีไว้สัก ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบกิโล
จ้าจ้าจ้า
อ่ะอันนี้คร่าวๆนะพี่นะ
จ้า
ทีนี้ นิดนึงพี่เพื่อนบ้านก็เยอะอยู่เหมือนกันนี่
จ้าเยอะเยอะเยอะอ้อมข้างเลย
นู่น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 ก็มี
จ้า
ข้อเสียนิดนึงพี่ขออนุญาตพูดข้อเสีย
จ้า
ทางเข้ามาเนี่ยมันจะแคบๆนิดนึงแต่มันเป็นถนนสาธารณะ
จ้า จ้า
ประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย เมตร
ใช่จ้า
มีบ้านกี่หลังนะพี่ในซอยเนี้ย
ก็หลายหลังอยู่นะประมาณสิบกว่าหลัง
ซอยเนี้ยนะ
จะเอาซอยเข้ามานี่หลังเดียวเข้ามานี่นะจ้าจ้าหลังที่เห็น
หลังที่เห็น เพราะฉะนั้นถนนมันแคบก็จริงแต่มัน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 แทบไม่มีรถวิ่งผ่าน
จ้าจ้า ไม่มีไม่มีไม่มีเลย
แล้วตรงเนี้ยที่พี่คือเป็นสาธารณะเลย
จ้าสาธารณะ
อ่า แล้วเมื่อกี้พี่บอกสิบนี่มันคืออะไร
ฮะ
สิบหลังนี่คือคนแถวนี้
สิบหลังก็คือคนแถวนี้อ้อมข้างจ้ะจ้า
อืม
อ่าอ้อมข้างเรานี่ล่ะ
อัน พี่พี่พี่อันนู้นก็ทำอะไรอะฮะ
อ่าเขาทำเป็นสวนอาหาร
เปิดหรือยัง
ยังไม่เปิดกำลังจ้ะ
อ๋อถ้าเปิดแล้วจะหลอกล่อให้พาไปเลี้ยงข้าวผมซะหน่อย <laughs> ใกล้จะเปิดแล้วอ่าเอาง่ายๆผมพูดทวนซ้ำใหม่พี่ผมต้องการความละเอียดคือออกไปเนี่ยขึ้นถนนลาดยางนะพี่นะ
อ่า ใช่ ใกล้ๆแล้วจ้ะใกล้จะเปิดแล้วจ้า จ้า จ้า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 
สามร้อยเมตร
จ้า
มีบ้านอยู่หลังเดียวที่เห็นตรงนู้น
จ้าจ้าหลังเดียวตรงนู้นน่ะโนนโนนโนนน่ะหลังเดียว
ที่เหลือคือมันซอยข้างๆกัน
จ้าซอยข้าง
อ่า พี่แล้วอันนี้ร่องน้ำเนี่ยมีน้ำทั้งปีไหม
ๆมีน้ำทั้งปีเลย
มันมันมาจากไหน
มีตลอด มันมาจากที่ว่าคลองหน้าบ้านโน่น
คลองชลประทานนะพี่นะ
จ้าจ้าจ้า
เอ้พี่เดี๋ยวนิดนึงที่พี่หน้าขายถูกอะมันมีฟาร์มหมูเหรอ
ไม่แห้ง ไม่พามเห็ด
นั่นน่ะนะ
จ้าพามเห็ด
อ้าวฟาร์มเห็ดผมก็แซวเสียเลยเมื่อกี้ผมเดินไปดูไปแล้วเขาทำฟาร์มเห็ด
จ้า จ้า
ปัจจุบันก็ทำอยู่
จ้า
ไม่ใช่ฟาร์มเลี้ยงสัตว์
จ้า
มีกลิ่นไหมพี่
ไม่มีไม่มีไม่มีเลย
เห็ดไม่มีกลิ่น
ไม่มีรับประกันเลยไม่มี
อ่า โอเคอันนั้นพูดให้ทุกคนได้สบายใจนะพี่นะไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน
จ้า จ้า จ้าจ้า
ในบ่อน้ำพี่นี่มีปลาไหม
ปลาเยอะมากเลย
ปลาหมอคางดำเนี่ยนะ
จ้า <laughs> ปลานิล
มีไหมพี่ ปลานิล
<laughs> จ้า
มีปลาอะไรบ้างครับ
ปลานิลแล้วก็อ่าปลาทับทิม
อืม
อ่าแล้วก็ปลาสลิดด้วยนะ
พี่พี่ละ มีด้วยเหรอ
จ้าปลาสลิด
ไปเอามาจากไปเอามาจากไหน
เยอะ ก็ซื้อมาแล้วก็ปล่อยลงมาเยอะมากเลยนะ
แล้วจับกินบ้างไหม
ไม่จับกินนะ
ปล่อยแล้วปล่อยเลย
จ้าปล่อยเลยเลยปล่อยดูเล่น
อ่ะแล้วแล้วพี่พี่ขอโทษนะพี่พี่เอาอะไรให้มันกิน
ก็เอาอาหารเม็ดนี่แหละ
อื มเขาเรียกว่าเลี้ยงดูเป็นเพื่อนเลี้ยงดูเพื่อความสวยงาม
จ้า จ้าเลี้ยงดูแล้วก็มันก็กินพืชอยู่นั่นแหละในบ่อนั่นแหละ
อ่า แล้วบ่อนี้ลึกไหมพี่
สามเมตร
สามเมตร
จ้า
อ่าโอเค
น่ะปลาเยอะมากอะนะ
อ่ะโอเคพี่ได้เดี๋ยวผมถามเป็นสาระก่อนก่อนที่จะเข้าไปดูแถวบ้าน
จ้า จ้า
คือตรงเนี้ยพี่ถมที่แล้วด้วย
ถมเรียบร้อยแล้ว
แถวเนี้ยที่พี่ประมาณในโฉนดเขาเขียนว่าหนึ่งไร่หนึ่งงานเก้าสิบเก้าตารางวา
จ้า จ้า
ก็เรียกว่าไร่ครึ่ง
จ้าไร่ครึ่ง
ขาดอีกหนึ่งตารางวาครบไร่ครึ่ง
จ้า
คุดแดง
จ้า
ถ้าเป็นที่เปล่าเนี่ยผมดูแล้วห้าแสนได้ไหม ถ้าไร่ครึ่ง
ประมาณนั้นล่ะเผลอๆอืมเผลอๆเลย
อ่า ประมาณห้าแสน
จ้า
แล้วบ้านเนี่ยพี่สร้างเป็นล้าน
ล้าน
อ่าปีครึ่งเนี่ยสร้างเป็นล้าน
จ้า
แล้วก็มีรั้วด้วย
จ้า มีรั้ว
อ่ามีโรงครัวอะไรต่างๆ
จ้า
เอาง่ายๆพี่ขายต่ำกว่าทุน
จ้า ต่ำกว่าทุนแน่นอนจ้า
อ่า ธนาคารประเมินแล้วก็ที่ดินประเมินบ้านหลังนี้ก็เป็นล้านแล้ว
จ้าเป็นล้าน
อ่ะอันถึงบอกไงจะรีบรีบขายรีบจบไม่ต้องยุคนี้ไม่ต้องมา
จ้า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 
บอกราคาเพื่อต่อเยอะแต่ขออย่างเดียวคือ
จ้า
ค่าโอนเนี่ยเราต่ำสุดละให้ผู้อ่าผู้ผู้ซื้อเป็นคนออกให้แล้วกัน
จ้า จ้า
อ่ะโอเค
จ้า
เดี๋ยวก่อนเดินนิ่งๆพี่ขอเบอร์พี่ไว้ก่อนเดี๋ยวผมลืม
จ้า ศูนย์หกหนึ่ง ห้าห้าหนึ่ง สองเก้าห้าเจ็ดจ้า
อีกรอบนึงครับพี่
ศูนย์หกหนึ่ง ห้าห้าหนึ่ง สองเก้าห้าเจ็ด
มาดูได้ทุกวันไหม
ได้ทุกวันเลย
อ่า อ่าของพี่นี่ก็มีอีกหลังหนึ่งหลังของคุณพ่อคุณแม่
จ้า
ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลจ้ะ
แสดงว่าหลังนี้ไม่ค่อยมีใครอยู่
ไม่มีเลยลูกสาวอยู่
ลูกสาวอยู่
จ้า
ก็คือปล่อยให้เด็กๆอยู่
จ้า เด็กอยู่
อ่าแล้วก็พอย้ายกลับไปที่บ้านดุงอุดรก็ไปกันหมด
จ้า ไปกันหมด
อืมโอเคอันนั้นได้สบายใจเนาะพี่เนาะอ่าอ่า
<chuckles> จ้าที่ขายก็ไม่มีใครอยู่นี่แหละ
เพราะไม่มีใครอยู่
จ้า
ขโมยแล้วพี่
ไม่มีรับประกันเลย
ไม่เคยมี
จ้า ไม่มีวุ่นวายเลยที่นี่นะ
อ่า
อ่า
พี่นอกจากพี่มีไฟฟ้าแล้วเนี่ยอินเทอร์เน็ตพี่ก็มีด้วย
มีครบ
ที่เนี่ยนะผมเห็นสายอยู่
จ้า จ้า
แล้วประปาล่ะพี่
ปลาก็ประปาหมู่บ้าน แต่ก็ส่วนมากก็ไม่ได้ไปใช้ประปาหรอกใช้น้ำบ่อ
ใช้น้ำบ่อบาดาล
จ้า บ่อบาดาลขุดเอง
ถ้าผมไม่เชื่อนี่พี่พาดูได้ใช่ไหม
จ้า ได้ได้ได้
อ่ะเดี๋ยวเราเดินกันไปดูเรื่อยๆพี่เดี๋ยวรอดูขอบป้าอ่าดูดูรอบบ้านดูก่อนอ่า
จ้า จ้า
นี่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 ก็คือบ้านเนี่ยผมดูด้วยสายตาเนี่ยร้อยกว่าตารางเมตร
จ้า
บ้านเลขที่อะไรพี่
หนึ่งหนึ่งสองทับสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
ทับสองจ้ะ
ทับสอง หมู่อะไรพี่
หมู่ห้า
หมู่ห้าตำบลอะไรนะ
เที่ยงแท้
ตำบล
เที่ยงแท้
เที่ยง เที่ยงแท้
จ้ะ เที่ยงแท้
ผมผมจะฟังสำเนียงพี่จะงงๆนี่เที่ยงแท้อำเภอสรรคบุรี
<chuckles> จ้า
จังหวัดชัยนาท
ชัยนาท
อ่าโอเคได้บ้านเลขที่แล้วไปไปเขาเรียกว่าไปหาตัวเลขกันเอาละกันอ่านี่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 เดี๋ยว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 ค่อยเข้าบ้านพี่ขอดูรอบก่อนอันนู้นไปลงจอดรถเหรอครับ
จ้าจ้า จ้า
โอ้ใหญ่โต
ที่แรกก็ว่าจะทำเป็นบ้านนั่นล่ะ
ตอนแรกจะทำเป็นบ้าน
จ้า
ไปไปมามาไม่เอาอะ
ไม่เอาละ <chuckles>
แค่นี้เอาแค่นี้พอ
จ้าจะไปอยู่บ้านละ
<laughs> จะกลับบ้าน
ที่มีวันเกิดวันเกิดแล้ว
อ่ะโอเคพี่จากบ้านเกิดมานานแล้วดิ
จ้า นานแล้วห้าปีแล้ว
อืมอ่ะโอเคพี่ขอช่างเง้อดูหน่อยดิพี่เปิดเปิดประตูแง้มๆทีเดียว
จ้า
คือพี่อาศัยอยู่ผมไม่อยากจะเข้าไปมากนะครับเนี่ย
จ้า จ้า
ใครสนใจก็โทรคุยกับพี่เขาได้เลย ขอแง้มๆอ่านี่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 
อ่า
ข้างบนเป็นฝ้าเรียบ อ่านู่นคือห้องนอนกระเบื้องกระปูอย่างนี้อ่าโอเค ที่ไม่เข้าไปเพราะว่ามีการพักอาศัยอยู่อ่ามีมีลูกสาวที่อยู่ผมก็เลยไม่เข้านี่ อ่าห้องครัว
ครัวนอกครัวใน
ครัวนอกแปลว่าอะไร
อ่ะมันมีครัวข้างในข้างในบ้าน
ครัวข้างนอกคือนอกบ้าน
จ้านอกบ้าน
ข้างในคือในบ้าน
จ้า
ข้างนอกนี่ไม่ใช่ครัวต่างประเทศนะ อ่ะไปเดินดูกันพี่อ่ายังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับ
จ้า จ้า
โอ้รั้วพี่รอบด้านเลย
จ้า
เห็นว่าทำรั้วนี่หมดไปสองแสนหรอ
จ้าจ้า
รอบด้านเลยนะ
จ้ารอบเลย
อืม สร้างเนี่ยไม่ได้กะขายเลย
ไม่กล้าขายว่าจ้า
กะอยู่นี่แหละ อ่ะไปพี่เดินไปดูกันเรื่อยๆอ๋อปลูกตะไคร้ โอ้ผลไม้เยอะเหมือนกันนี่พี่
จ้าเยอะเยอะปลูกไปเยอะ
อืม
เป็นบ้านสวนนะจ้า
อ่า มาปลูกได้ต้นไม้ได้เยอะเลย
จ้า
ไอ้ข้างหน้าเนี่ยหรือเปล่าพี่ที่พี่บอกว่าเป็นบ่อบาดาล
จ้าจ้าจ้า
อ่าโอ้โหรั้วพี่รอบด้านเลยอ่ะ
น่ะน่ะ
เนี่ย ทั้งหมดเลย นี่อันนี้ลูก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 สะใภ้พี่เขา <laughs> ที่พักอยู่นะครับ อ่ะโหลมแรงมากเลยพี่ตรงนี้ อ่ะไปดูกัน
จ้า
บ่อบาดาลนี่น้ำมันแรงไหมพี่
แรงแรงมากเลย
เนี่ยนะที่ปั๊มขึ้นมาเนี่ยนะ อ่า ขออนุญาตดูขออนุญาตดู อ๋อเปิดโชว์เลยเหรอ อ่า ให้เห็นเลยพี่ว่ามีน้ำจริงๆ
จ้า
โอเคพี่ ใช้เวลาแป๊บหนึ่ง อ่า โอเค อันนี้ไว้จอดรถอ๋อเลี้ยงไก่ด้วยเหรอพี่
จ้า
ไก่อะไรไก่ชนหรือไก่ไข่
ไก่ตี
ไก่ไก่อะไรนะพี่
ไก่ตี
ไก่ตี
จ้าแฟนกันเลย
ไก่ชน <laughs> โอเคครับพี่ ขอโทษดีบางทีมันฟังแล้วก็งงๆกัน อ่า นี่ แรงมาก
จ้า
แล้วแล้วน้ำในบ่อเนี่ยพี่ในในในบ่อเนี่ยพี่ มันมาจากไหน
มาจะขุดบาดาลมาจ้ะ
บาดาลเติมนี่ด้วย
จ้า
แล้วก็ข้างนอกก็เอาเข้ามาเติมได้ด้วยเหรอ
จ้า
ผมเห็นฝังท่อไว้อ่ะ
จ้าจ้า
อ่าอันนู้นนะพี่นะอ่า
จ้าจ้าจ้า
มาปลูกบัวมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้อีกเยอะเลยนะครับ
จ้า
เอ่อทิศตะวันออกน่าจะไปทางนู้นเนาะพี่เนาะ ทางหน้าเข้าเนาะ
จ้าจ้า
อ่ะโอเคอ่ะพี่ไปเดินกับผมนิดนึงแล้วกันครับ อ่ะรู้แล้วว่าน้ำไหลโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นิดนึงฮะ ขอดูว่าใสหรือเปล่า ไหลละ
ใส่ปิ้งเลย
อ่า น้ำไหลแล้วน้ำต้องใสด้วย โอเคพี่อ่ะปิดได้เลยครับ
จ้า
ค่าไฟนี่แพงไหมเนี่ย
ไม่แพง
ทั่วไป
ทั่วไปแล้วแต่เราถ้าเราเปิดแอร์สามตัวก็ประมาณอยู่พัน
อืมแต่ก็ไม่ได้เปิดถึงอยู่แล้ว
จ้ะ จ้ะไม่ถึง
อ่า เพราะคนอยู่นี่
ประมาณห้าหกร้อย
อ่า โอเค ใครมาอยู่ก็ลองมาดูเอา
จ้ะ
มามาทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับ ทีเนี้ย เอ่อ มันอยู่ใกล้พี่ ผมรู้แล้วล่ะ อยู่ห่างจากอำเภอสรรบุรีเนี่ย ประมาณ อ่ะ พี่เดินมากับผมดีกว่า ห่างประมาณสามกิโล ทีเนี้ยบางบางคนเขาอยากจะรู้ว่ามันอยู่ใกล้วัดใกล้โรงเรียนอะไรบ้างไหม
ใกล้นะ
วัดอะไร
วัดอ่าสองพี่น้องแล้วก็วัดนก
วัดสองพี่น้อง
จ้ะ
กี่กิโลพี่
ก็ ออกไปนี่ก็ประมาณสองกิโลมั้ง
อย่างนั้นคนเขาเดี๋ยวสมัยใหม่เนี่ยเขาจับ Google กัน
จ้า
จับพิกัดพิมพ์คำว่าวัดสองพี่น้อง
จ้า จ้าก็บ้านนก
ฮะ
วัดนก
นอนหนูก็ไก่
จ้า
วัดนก
จ้า
อยู่อยู่ไกลไหมพี่
ก็ไม่ไกลนะสองกิโลออกไปนี่
คนละวัดกับที่พูดตอนแรก
จ้า
คนละวัดกับสองพี่น้องสองกิโลแล้วโรงเรียนแถวนี้พี่เยอะไหม
จ้าจ้าแค่สอง ก็เยอะ
อืม
โรงเรียนอนุบาลสัน
อย่างนี้เนี่ยพี่มันอยู่ห่างห่างตัวอำเภอเนี่ยสรรคบุรีแค่สามกิโลมีอะไรก็ไปซื้อในตลาดกินดีกว่า
จ้า ได้ในตลาดเลย
แล้วใกล้ๆพี่มันมีนี่ไหมตลาดนัดไหม
ก็มีก็มีที่ห้วยกด
ห้วยกุด
ห้วยกดกด
กด
จ้ะ
ไกลไหมพี่
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่
ก็ซื้อได้หมดเลย
ซื้อได้
โรงพยาบาลก็อย่างสักประมาณห้ากิโล
จ้าห้ากิโล
อ่ะพี่เดี๋ยวเดินไปนิดนึงอะพี่ระหว่างเดินไปขอเบอร์พี่ไว้อีกขอจังเลยวันนี้
จ้ะ จ้ะ ศูนย์หกหนึ่งห้าห้าหนึ่งสองเก้าห้าเจ็ด
อ่าโทรมาคุยก่อนเดี๋ยวถ้าไลน์ขึ้นแล้วค่อยให้ให้เดี๋ยวค่อยส่งพิกัดให้อ่าโทรมาคุยให้ให้รู้จักอ่าน้ำทรงน้ำเสียงกันก่อน
จ้า จ้า จ้า
อ่ะหลังบ้านพี่ทำอะไรบ้างครับ
ก็ปลูกผักปลูกอะไรไว้นี่นะ
ขอดูหน่อยได้ไหม
ได้
ผมจะพิสูจน์ว่าดินมันดีไหมอ่าตามพี่เขาไปเลยนะครับ หลังบ้านพี่หลังบ้านหลังบ้าน
หลังบ้านนี่นะ
นี่นี่นี่พี่หลังบ้านตรงนี้ <laughs> อันนู้นอันนู้นข้างๆก็เอาไว้ทำอะไรพี่ซักผ้าเหรอเป็นครัว
นี่นี่อ๋อ ซักผ้าจ้าครัว
อ่า
ซักผ้าห้องน้ำห้องน้ำข้างนอก
ผมดูเนี่ยพี่นะที่พี่เนี่ยสูงกว่าข้างๆเป็นเมตรเหมือนกันนะ
จ้า
สูงมีอะไรมะพร้าว
จ้า
มะม่วง
มะม่วง
กะเพรา
จ้า
อ่าเอาไว้ง่ายเลยปลูกไว้เอาไปทำ
ทำครัวจ้า
กับข้าวอ่าทำครัวทำกับข้าวอืมโอ้ต้นข้างๆที่ที่ป่านี่
จ้าจ้า
เขาเรียกว่ามีเจ้าของใช่ไหม
จ้ามีเจ้าของ
ต้นไม้เขาปลูกเยอะมาก
จ้าเยอะมากเลย
อ่าเดี๋ยวดูที่พี่มีอะไรมั่งนี่นี่นี่ผมจะดูดินไม่ใช่หรอกพี่
จ้าจ้าจ้า
คนซื้อไปเนี่ยบางทีเนาะเขาจะปลูกบ้านแล้วเนี่ยเขาจะมาทำสวนด้วย
จ้าจ้าจ้า
โอ้ใหญ่โต
ทำสวนแล้วก็ทำบ้านได้อีกสักสองหลังนู่นน่ะ
ผมว่าไม่สองนะพี่เป็นสิบ
จ้า ก็ยังว่าเลยที่เยอะมากเลย
อ่าเป็นสิบเนี่ยนะเนี่ยกว้างมากเลยนะครับ
อันนั้นก็เล้าไก่
มีไก่ไหมพี่ตอนนี้
มีมีมี
ดูหน่อยได้ไหม
ดูได้
อ่ะไปดูนิดนึง พยายามจะซอกแซกเพื่อบางคนเนี่ยเขาอยากจะมาเลี้ยงสัตว์อาจจะมาปลูกพืชจะได้เห็นภาพ
จ้า จ้า
แล้วมีพวกตัวตะกงตะกรวดมันเข้ามากินไก่ไหม
ก็ไม่มีนะ
ไม่มีเลยเพราะเรามีรั้วสังกะสี
จ้าเพราะว่า มีรู้ว่ามันเข้ามาไม่ได้แล้วก็ส่องมาก็เลี้ยงมาไว้
อ๋อไม่ใช่หรอกบางคนเขากลัวเรื่องนี้พี่
จ้า ไม่มีไม่มี
บางคนบอกจะไปเลี้ยงไก่เช็คหน่อยดิมีตะกรวดไหม
ไม่มีไม่มีหรอกเพราะว่ารั้วเราแน่นหนา
อันนี้ไว้เป็นไก่ตีเหรอพี่ไก่ชน
จ้ะ ไก่ชน
อ่า
ของแฟนแกเลี้ยงไว้
เขาชอบเลี้ยงเหรอ
จ้ะ
ไม่ไม่ออกเหรอพี่
<laughs> นั่นน่ะ
อ๋อกี่ตัวพี่
อ่าห้าตัวเพราะว่าไปเลี้ยงที่ร้านด้วย
ฮะ ถ้าเอาไปตีแล้วแพ้ล่ะ เอาไปแกงไหมไม่ไม่แกงนะพี่นะสงสงสารมันอ่านี่นี่ส่องอ๋อมันนอนอยู่ในกรงอยู่ในซุ่ม
ตก จ้ะ จ้ะยังไม่สูง
อ่ะโอเคไม่ใช่หรอกพี่พี่จะให้ดูอย่างเงี้ยจะได้เห็นพื้นที่โดยหมดโดยรอบ
จ้ะ น่ะถ้าจะเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรสบายแล้วมันมีเล้าไก่ให้แล้วเรียบร้อยแล้ว
อ่า ตอนแรกเดี๋ยวผมถามพี่ล่าก่อน ที่จะขายหลังเนี้ยสองล้านกว่า
จ้ะ ใช่ถูกต้องจ้ะ
ตอนแรกที่คุยกันนะ
ๆๆ
สองล้านกว่าทีนี้สองล้านกว่าเศรษฐกิจเนี้ยมันขายยาก
จ้ะ
เอาแค่ล้านแปดหมดเนี่ยไร่ครึ่งเนี่ยพร้อมบ้านพร้อมทุกอย่างล้านแปด
จ้ะ จ้ะ
อ่าจบเลยแต่ขออย่างเดียวคือค่าโอนขอให้คนซื้อเนี่ยออกให้หน่อย
จ้ะจ้ะ
อ่าในบ้านพี่ให้อะไรบ้าง
ก็แอร์ สาม ตัว
และอะไรอีก
ก็แบบ
เฟอร์นิเจอร์ให้ไหม
จ้ะ ให้ ๆๆ
ให้ด้วย
จ้ะ
มีอะไรบ้างครับ
ก็มีพวกโต๊ะ พวกอะไรนี่แหละโต๊ะกับข้าวจ้ะให้
ให้เลย ให้มาชมกันก่อน
จะให้มาชมกันก่อน
อ่ะไปพี่เราไปข้างหน้าอีกนิดนึง
จ้ะ ๆ
พี่มาถ่ายทำกับผมพี่เดินเหนื่อยแน่
<chuckles>
<laughs> จะได้เห็นหมดเลยไงพี่
จ้ะ
เห็นบรรยากาศอ้าว
พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่เลย ไม่ต้องทำอะไรเลย
เนี่ยนะพี่นะ
จ้ะ
จ่ายตังค์ก่อนนะ
อืม
<laughs> หิ้วกระเป๋าอยู่ดี
จ้ะ <chuckles>
ยังไม่จ่ายตังค์แล้วเข้ามาอยู่เลยนี่ไม่ได้นะฮะ
จ้ะ
เอ่อที่พี่บอกเนี่ยถ้าเกิดใครชอบมาตรงนี้วางมัดจำสักแสนหนึ่ง
จ้ะ
เข้าบัญชีพี่โดยตรง
จ้ะ
อ่าไม่ต้องไปบัญชีคนอื่นบัญชีพี่เนี่ย
จ้ะจ้ะ ๆ
ขอเวลาสักสองอาทิตย์
จ้ะ
โฉนดตัวนี้ตัวจริงอยู่ที่ไหน
ตัวจริงก็อยู่ที่แฟน
อยู่ที่แฟน
จ้ะ
ก็คือง่ายๆมาดูปุ๊บชอบนัดโอนเลย
อา โอนเลย พร้อมโอนเลย
อ่าไม่ได้อยู่ไม่ได้ไปเที่ยวธนาคารอะไร
ไม่ๆๆ ๆ ๆ ไม่ไปเที่ยว อยู่กับเจ้าของนี่แหละ
อยู่ได้เลยอ่าบางทีคนซื้อเนี่ยใจร้อนอยากจะโอ้โหรีบรีบซื้อรีบโอนรีบอะไรซะ
จ้ะ ไม่เที่ยวนะ อยู่กับเจ้าของ นี่แหละ <chuckles>
<laughs> โอ้ดูต้นไม้พี่ลมแรงมาก
จ้ะ แดง
แต่ผมถามพี่ซ้ำถามพี่ซากถามพี่เรื่องเดิมคือมั่นใจนะว่าน้ำไม่ท่วม
ไม่ท่วมเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
เอาเห็นก็มีคนเขาเล่ากันพี่ว่าปีห้าสี่ชัยนาทท่วมหมดจังหวัด
ไม่ท่วม ไม่ท่วม ไม่ท่วม
ท่วมที่อื่นแต่ตรงนี้ไม่ท่วม
จ้ะ ไม่ท่วมเลย
เพราะอะไรถึงไม่ท่วม
ก็มันสูง
ที่มันสูงอ่ะโอเคผมจะถามคำถามซ้ำๆนี่แหละ
จ้ะ จ้ะ
อ่ะเพื่อให้ให้ให้เกิดความมั่นใจนะครับพี่อ่ะขับมานี่จะเห็นเพื่อนบ้านเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
จ้ะ จ้ะ
แถวนี้ส่วนใหญ่คนแถวนี้ก็ทำอะไรกินกันพี่เขา
ทำไร่ทำนา
ทำไร่ทำนาทำสวน
จ้ะ ๆ ทำสวน
ทำนาปีละกี่รอบ
ก็ สาม รอบนะ
ไปเอาน้ำจากไหนมา
ก็น้ำจากเขื่อนนั่นแหละ
เขื่อนอะไรพี่
อ่า เขื่อน ท อะไร เขาเรียกอะไรที่ชัยนาทนะ เขาปล่อยลงมาที่คลองจ้ะ
เจ้าพระยาป่ะ
เขาปล่อยมา
อ๋อ
อา ปล่อยมาที่คลอง แล้วก็เขาก็ดูดขึ้นมา
แต่หน้าบ้านพี่ผมเห็นในนาเขาไอเขาเรียกนะติดปั๊มด้วย
จ้ะ
submerse ปั๊ม
จ้ะ
คือง่ายๆถ้าน้ำจะเขื่อนไหมไม่พอก็
ปั๊ม
สะใจคือปั๊มน้ำทำเองเลย
จ้ะปั๊มเลยจ้ะ แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยปั๊มหรอก
อืม
น้ำมาตลอด
อ่ะแล้วเมื่อกี้ผมเห็นนะพี่นาพี่รอบด้านเลยเนี่ยพี่เดินกันไปเรื่อยๆถามหน่อยพี่ว่าหน้าเผานาเขาเผาไหม
จ้ะ ไม่เผา
พี่มั่นใจ
มั่นใจเลย
ทำไมถึงไม่เผา
ก็เขาเอาฟางขาย
อ๋อขายเนี่ยได้ตังค์มากกว่า
จ้ะ
อ่าไม่ใช่หรอกบางทีคนกรุงเทพมา
เขา ไม่ๆ ๆ ๆๆไม่เผา
คนเฒ่าคนแก่มานี่เผานี่โอ้โห
จ้ะ เขาขายฟาง
สูด สูดอากาศไม่หวัดไม่ไหวเลย
จ้ะไม่ ไม่เผา รับประกันเลยไม่เผา
อื
อา
มผมชอบบ้านสีนี้มากพี่เขียวสดชื่นเลยอ๋อมีอินทผลัมด้วย
จ้ะ
มีจันผามีตะไคร้มี
จ้ะ
ส้มโออ่าพี่นี่ต้นอะไรรู้ไหม
ไม่รู้นะ
เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะนะ
จ้ะ
อ่ามันเป็นไม้เขาเรียกไม้ไม้ใบ
ไม่ใบนี่แหละ แต่สวยนะเวลามันออกดอกออกอันนั้นน่ะ
อ่ะ
ผลสวย
ดอกสีอะไรพี่
ก็สีขาว
สีขาวอ่ะโอเคพี่อ่ะสุดท้ายนิดนึงพี่ล่าพี่ล่ามีอะไรฝากท่านผู้ชมมาตรงนี้ดีกว่ามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มาใต้ต้นไม้กันไม่มีลูกให้เก็บไปกินบ้านใช่ไหมพี่
จ้ะ ไม่มีเลยมัน <chuckles> มันยังเล็กอยู่
<laughs> ไม่มีใช่ไหม ผมยังจะกิน จะกินยันใบไม้อ่ะไปดูกันนิดนึงพี่มามาส่งท่านผู้ชมตรงนี้กัน
<chuckles> จ้ะ
อันนี้จันผาอ่า
จ้ะ
โอ้พี่กี้พี่บอกว่าบ่อนี่ลึกสามเมตรนะพี่เนาะ
จ้าจ้า
โอ้ลมแรงมากเลยพี่
แต่ปลาน่ะเยอะมากนะปลาน่ะเต็มบ่อเลย
เคยเคยเคยเขาเรียกว่าเคยตกเล่นไหม
ไม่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 
ปล่อยอย่างนี้เลย
จ้าปล่อยดูเล่นดูอะไรนี่
อืม
อ่า
แต่ผมเห็นน้ำมันมีท่อเข้ามาแสดงว่าน้ำมันมีจากข้างนอกเข้ามาได้บ้าง
จ้าจ้าจ้า
อ่ะ พี่ล่ามีอะไรฝากคนท่านเขาเรียกว่าผู้ชมไหมชวนมาซื้อกันหน่อยดิ
มาเลย แบบ <laughs> ธรรมชาติมากเลยตรงนี้ไม่วุ่นวายกับใครด้วย
สงบ
สงบ
จะมีข้ออย่าเรียก
ร่มรื่นเย็น
อย่าเรียกว่าข้อเสียเลยข้อจำกัดนิดนึงคือทางเข้ามันจะแคบๆ
จ้า
แต่รถไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวเลยไม่มีใครมาสวนไม่มีใครมาวุ่นวายจ้าจ้าหลังเดียว
เพราะมันมีบ้านหลังเดียว หลังเดียวไม่ใช่เราหมายความเพื่อนบ้าน
จ้าเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านนี่เป็นเขาทำอะไรที่ไหน
เขาเป็นอาจารย์จ้ะ
เป็นอาจารย์อืมแล้วบ้านหลังใหญ่ๆพี่ผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยบ้าน
จ้า เป็นบ้านตำรวจ
ตำรวจเลย
จ้า
ตำรวจที่ไหน
อาที่สันเรานี่แหละ
อ๋อเขาเรียกว่าอย่าง
ส่วนมากก็ข้าราชการหมดแถวนี้
อย่างน้อยก็อุ่นใจนะพี่นะ
จ้าข้าราชการหมด
อ่ะโอเคอย่างนั้นอุ่นอกอุ่นใจกันอยู่ตรงนี้
จ้า มาดูได้เลย
อ่านัดล่วงหน้าพี่สักหน่อยนึงจะมาพรุ่งนี้นัดวันนี้หน่อยนึง
จ้า จ้าจ้าจ้า
ขอเบอร์พี่ลาอีกรอบนึง
ศูนย์หกหนึ่งห้าห้าหนึ่งสองเก้าห้าเจ็ด
อ่ะโอเคครับบ้านอ่าบนพื้นที่ไร่ครึ่งนะครับสรรคบุรีอ่าชัยนาทขายราคาล้านแปดอ่ารวมให้ทุกอย่างรวมยกเว้นอย่างเดียวคือค่าโอนให้ผู้ซื้อออกให้หน่อย
จ้า จ้า จ้า
อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่มากขอให้พี่ขายได้ไวๆแล้วก็เดี๋ยวว่างๆพี่กลับไปบ้านดุงเนี่ยผมไปคำชะโนดมันห่างคำชะโนดบ้างไหมบ้านพี่
จ้า ก็ไม่หาห่างนะประมาณ ห้ากิโลเนี่ยแหละ
ห้ากิโลเดี๋ยววันหลังไปคำชะโนดจะแวะไปเยี่ยม
จ้า จ้า
อ่ะขอให้พี่ขายได้ไวๆแล้วท่านผู้ชมเนี่ย
จ้า
มาซื้อแปลงนี้เอาไปสานฝันต่อแล้วกันอ่ะขอบคุณมากเลยนะพี่นะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
สวัสดีครับ โอ้สวยงามมากธรรมชาติยังติดใจบ่อน้ำอยู่เลยนี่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  บ้านสวย ไปแล้วครับสวัสดีครับ